โอเคครับจะต้องขอกล่าวสวัสดีตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมก็คลิปนี้ก็มาดูของใหม่ดูกุริบูนะครับผมก็เจ้าเป็ดยอดทหารนะครับผมแล้วก็ดอฟฟี่นะครับก็ไปเจอกับหัวหน้าทหารนะครับผมแล้วก็สนุปแล้วครับผมถ้าไม่ว่าอะไรก็ไปดูกันได้นะครับผม
เฮ้ยวันนี้แปลกๆนะวะ อืม อะไรก็แปลกๆต้องอยู่ค่ายทหารเลยเนี่ยเฮ้ยอะไรกันวะจะไม่เห็นจะทำอะไรเลยนี่มันมากที่สุดของเราต้องแลที่นี่เพราะผมอ่ะผมเป็นหัวหน้าทหารมากที่สุดเฮ้ย น้อยขอเช็ดแว่นดูสิอืมเช็ดแว่นนี้ดูดิอืม บอกว่าให้เป็นหัวหน้าทหารให้ดูแลด้วยเพราะว่าให้เรามากที่สุดของหัวหน้าของแคนคารูอืมแมนคารู โอ้เสียงอะไรเนี่ยเนาะสลบ โอ้ สลบใช้เวลาเลยไปเนี่ย มันต้องตายหยุดแกแกตายซะแล้ว ใช้เวลาเลยไปเนี่ยเพราะว่าพวกนี้กำลังการโจมตีอยู่ไปเจอก่อนเราที่ไปที่สถานที่ตนเปิดไฟก่อนไม่งั้นตายเร็ว ดูมันดูมันดูมัน ฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะเฮ้ยสรุปสรุปกลับมาก่อนสรุปกลับมาก่อน เฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไรวะเฮ้ยสรุปสรุปตัวฟ้าแล้วตัวฟ้าตัวฟ้าตัวฟ้านู่นตัวฟ้านู่นเฮ้ย เฮ้ยเข้าตากูเข้าตากูตัวฟ้านู่นให้รู้เรื่องซะมั่ง
แต่รู้มันก็ความจริงที่สุดแต่ว่าวันนี้ก็อยู่ร่มชูชีพแน่นอนแต่วันนี้ก็อยู่ร่มชูก็สบายใจก็นอนตายวันนี้ก็จะได้เล่นโทรศัพท์ทุกวันนะก็สบายใจเออแสตาแสตาบิ๊กไฟหน่อยเซ่
เฮ้ยไฟอยู่นี่เจ้าโน่ เฮ้ยมันหายไปไหนกันวะเฮ้ยเห็นอยู่ตรงนี้วะ
ใจเอ๋ ชักคือหมาน้อยตัวเนี่ยถ้าเป็นหมาน้อยห้าร้อยตัว ฮ่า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 
สรุป โอ้
อ่าฮ่าจบแล้วไปละ
เอ้ยมาดิเออผีมังกรหล่อผีมังกรหล่อเว้ยกูไม่อยู่แล้วแล้วล่ะ ใครฟะเนี่ย คุณหัวหน้าทหารครับคุณได้ว่ามากี่โมงแล้วครับผมเออแล้วก็มากี่โมงนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสี่สิบแล้วก็ถึงใกล้ตีสองตีสามตีสี่แล้วครับเอ้เนาะ สรุป ขอตีหัวอีกทีนึงหน่อย โอเคที่ขึ้นแล้ว แต่ว่าไหนดูซิจะไล่นับนาฬิกาของนาฬิการะเบิดสักก่อนหน่อยครับ คุณหัวหน้าทหารครับแต่ว่านี่ก็คือนาฬิกาที่ผมอยากได้ที่มานานแล้วครับ
โอ้ยฉันน่ะเหรอฉันมีน้ำใจเนี่ยเนาะ
เฮ้อ ดี ซี ที พี ว่ามีความสุขช่วยดันเลยเป็นละระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะมันจะโจมตีมันจะบูมและเจอกัน
ฉันมีน้ำใจจริงๆนะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรกันไม่มาเฮ้ยบอกนี่ว่าซุปซุปเออซุปอะไรมาสิ ฮะสรุปกรรมการสรุปกรรมการ หน่อยเจ็บตายเจ็บตายเจ็บจะตาย
หยุดก่อนร่างแกก็ไม่มีทางสู้กับผมได้หรอกนี่แน่ ไปละวีแล้ว
ไอ้สายมานี่มานี่เลยมานี่อยู่นี่ เออเฮ้ยหยุดก่อนหยุดหยุด ให้สัตว์เข้าไปก่อนเนาะอืมเดินไปก่อนดีกว่าเฮ้ยตรงนั้นไม่มีอะไรวะเชี่ยอะไรอะไรกับมันวะช่างมันเถอะ
ฮ่าฮ่าไปละ
มึงออกมาอยู่นี่เลย
เฮ้ยไม่มีมารยาทหรอวะไม่อ่านได้สักทีเลยวะเฮ้ยอ่านซะ
คนรู้สึกว่าสอบอยู่ก็เลยเรียบด้วย
เข้าใจไหมจำไว้ เฮ้ยขอไม่มีน้ำใจก็ขอตังค์หน่อยได้ไหมวะ
เอ้ยอะไรของมันวะขอตังค์ทุกทีเลย
ออกไปขอบคุณมากครับ
เฮ้ยมันต้องรอนานใช่ไหมเนี่ย
โอเคกูลาไปกูโชคดีได้รับแฮมเบอร์เกอร์
บัสตาร์แต่ประกอบแต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์
ไปรับเบอร์เกอร์ก่อนก่อนที่มันจะหมด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลสรุปกินเบอร์เกอร์อยู่เหรอใช่แต่กินเบอร์เกอร์อยู่นะโอ้โหเฮ้ยเบอร์เกอร์มีอีกไหมอ่ะห้ามหมดไอ้ไปเชี่ย
อ่า ไปก่อนละ
ไอ้สัตว์มันนี่อยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ให้เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมไม่ให้ ฮ่าเอามานี่เลยนี่แน่จับได้แล้วไปละไอ้ชั่ว
มานี่เลย
ไปละอัชชู
น้องไม่เลยหมดเลย
โอ้เชี่ยเว้ยสงสัยมาผิดทางยอมแล้วจ้า
สาวเราเลยยิง <coughs> อะไรเนี่ยโอ้ ไม่มีใครวัดไม่มีใครสอบกูได้เว้ยข้าผมไปขอที่สุดโอ้โหจูจูจู
แกหนีไม่รอดหรอกแกเจอปืนของข้าหน่อย
ฮะเดี๋ยวมันเหลือใบพัดเว้ยเฮ้ยตรงนี้ว่ะเฮ้ยหล่นว่ะเฮ้ยลงลงก่อนเฮ้ยชิดหายแล้วกูไปเลยเว้ยฮ่าฮ่า ไปก่อนละฮ่าฮ่าจับผมไม่ได้หรอกไอ้ซั่วเอ้ยเฮ้ยข้ามีไฟวะเฮ้ย
แกหนีไม่รอดหรอกนะเจ้าเดี๋ยวฟีดอบแกเดี๋ยวเดี๋ยวนะตอนโดนยิง
ปูม นี่คือการเห็นอนาคตที่มากที่สุดนะครับผมถ้าใครชอบนี้อีกครั้งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมล่ะเพราะว่าถ้าวันไหนก่อนถึงจะมีกูแอป TikTok มีใครส่งมามั่ง ต้องรอวันจันทร์ก่อนนะครับถ้าใครชอบนี้นะครับต้องลาไปก่อนและค่อยเจอกันใหม่ตอนพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับผม